สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาพักกายพักใจด้วยการมาหลับตาผ่อนคลายกายใจมานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เริ่มต้นให้เรานะคะ ปรับกายของเราให้สบาย แล้วก็ปรับใจของเราให้สบายค่ะ ให้เรานั่งท่าที่สบายกันนะคะ เสร็จแล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ คราวนี้ค่ะ ค่อยให้เราทุกๆคนนะคะ ค่อยๆหลับตาของเราลงเบาๆ เอาแค่ว่าเปลือกตามาสัมผัสกันนะคะ อย่าเม้มตาแน่น อย่ากดลูกในตาของเรา คราวนี้ให้วางใจของเราให้เบาๆสบายๆ ในจุดที่สิ้นสุดของลมหายใจของเรา ขณะที่เราหายใจเข้า จุดที่ลึกที่สุดของลมหายใจของเราอยู่ตรงไหน ให้เราวางใจไว้ตรงนั้นกันนะคะ เสร็จแล้วให้เราลองนึกถึงธรรมชาติที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ต้นไม้ น้ำตก หรือทะเลที่เราชอบไป ธรรมชาติที่สดชื่น ธรรมชาติที่สวยงาม ให้เราค่อยๆนึกถึงธรรมชาติของเรา ที่เราชอบกันสักครู่หนึ่งนะคะ การนั่งสมาธิจะช่วยทำให้ใจของเรานิ่งขึ้น เบาขึ้น สงบขึ้น และเราก็จะมีสติ มีการโฟกัสที่ดี ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่วอกแวก อันจะนำไปสู่การที่เราเรียนหนังสือได้ดีขึ้น เพราะมีความจำที่ดีขึ้น แม้อ่านเพียงครั้งเดียวก็สามารถที่จะจดจำได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะใจของเราได้โฟกัสอยู่กับสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่ตรงหน้า ประโยชน์ของสมาธิก็จะช่วยทำให้การเรียนของเราได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ให้เราค่อยๆนึกถึงธรรมชาติที่เราชอบกัน ไม่ว่าใครจะชอบภูเขา ทะเล หรือน้ำตก ก็ให้เรานึกถึงสถานที่ธรรมชาติที่เราชอบกันสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อกาย และใจของเราเบาสบายดีแล้ว ให้เราค่อยๆแผ่ขยาย ความบริสุทธิ์ อยู่รอบๆตัวเรา แผ่ขยายความรักความปรารถนาดี ไปสู่รอบๆตัวเรา แผ่ขยายความรักความปรารถนาดี ไปสู่คนรอบข้างที่เป็นที่รักของเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณครู เพื่อนๆของเราทุกๆคน ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องต่างๆของเรา ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข ท่านใดที่มีความทุกข์ ก็ขอให้คลายจากความทุกข์ ท่านใดที่มีความสุข ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แผ่ขยายความรักความปรารถนาดีให้กับคนรอบข้างของเราทุกๆคนเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เอาละค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆนะคะ กระพริบตา แล้วก็ลืมตาขึ้นค่ะ ช้าๆนะคะ อ่า เป็นไงกันบ้างคะวันนี้รู้สึกผ่อนคลายกันมากขึ้นไหมคะ ถ้าเกิดรู้สึกผ่อนคลายกันมากขึ้น มีโอกาสอย่าลืมที่จะทำสมาธิกันนะคะ ในทุกๆวันของเราค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ